สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาพ้อกับแม่อีกเช่นเคยเด้อครับ เด้อ มื้อนี้แม่สิเฮ็ดเมนู
ต้มยำ
ต้มยำ
น้ำข้นต้มยำกุ้ง
ต้มยำน้ำข้นครับ ต้มยำกุ้ง กุ้ง กุ้งนี่แม่ผ่าเส้นหลังออกแล้วเห็นไหมเฮ้ย
อืม
เอาเส้นหลังออกให้หมดครับ อืม
ล้างออกหมดแล้ว
จ้ะ แม่นบ่
อืม
อืม
แล้วก็สิมีนี่
อ๋อ นี่ครับ
ตัวโต
ตัวโตๆนะครับ ก็มีเครื่องต้มยำนะครับ ก็มี
ๆข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใบมะกรูดมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
พริกขี้หนูทุบกับหอมแดงทุบ
ครับ ก็เห็ด
เห็ด
เห็ด อืม เห็ด เอ่อ เห็ดเฟียงบ่มีเนาะ
อืมเลยใส่เห็ดนี่แทน
ก็เลย ครับผม เห็ดอิหยังล่ะเฮ้ย
เห็ดอีหยังล่ะญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ล่ะ
เจ้ เนี่ยครับ
เห็ดโคนญี่ปุ่นอันนี้
เออ เห็ดโคนญี่ปุ่น แล้วก็มีบักนาว ผักชี หอม เครื่องต้มยำทั่วไปแหละพี่น้อง
จ้ะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็
กะ
กะทิกับพริกเผานะครับ
กะทิ
ไปเมืองแม่ต้มยำให้เมืองพี่น้อง
ข้าว
โอเคครับ แม่ต้มน้ำให้เดือดแล้วครับ แม่ก็ใส่เกลือลงไปครับพี่น้อง
ส่วนหน่อย
ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับ
ก็ดีนิดหน่อย
รสดีนิดหน่อยครับ
พริกหอมเสียถูก
พริกกับหอมที่ทุบ
มะเขือเทศเครื่องต้มยำลงไปก่อน
เอาเครื่องต้มยำลงไปเลยพี่น้อง พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เห็ดจะใส่ลงไปน้ำเพราะมันสุกยาก
เอาเห็ดลงไปเลย ครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเห็ด ผักนี่ค่อยใส่ที่หลังเนาะ
จ้ะ
จ้ะ ปิดฝาไปก่อน บอกเฮ้ย
ปิดฝาไว้ก่อน
ปิดฝาไว้
น้ำมันเดือดกัน
ให้น้ำมันเดือดก่อนครับ เดี๋ยวจึงมาเมือง
ใส่พริกเผาก่อนไปยังเฮ้
น้ำเดือดบุบๆเลยครับพี่น้อง แม่ก็ใส่พริกเผา ใส่พริกเผาลงไปครับ อืม ต้มยำน้ำข้นเราก็ต้องใส่กะทิพี่น้อง
บางคนเพิ่นใส่นมแต่เราเฮ็ดแบบโบราณเราใส่กะทิ
เจ้
เออ
อ๋อใส่นมก็ได้แม่นบ่เฮ้ยใส่นมสดบ่
ใส่ ใส่นมก็ได้
คาร์เนชั่นพวกนี้แม่นบ่
เออ
อ๋อ ส่วนมากเขาเจ้าใส่คาร์เนชั่นเนาะ
เออเขาจะใส่นมจ้ะ
เขาตามร้านอาหารเนาะ ตามร้านอาหารตามสั่งเห็น
แต่โบราณเราใส่กะทิ
อืม นี่ครับ
ใส่กุ้งลงไป
แม่ก็ใส่กุ้งลงไปเลยครับ ใส่กุ้งลงไปอย่าฝ่าวคนนะครับเนาะ
เออเออ
ให้กุ้งมันสุกก่อน ปิดฝาไว้ก่อน กุ้งตัวใหญ่ครับ
ต้มยำกุ้ง
กุ้งทะเลเด้อครับนี่บ่แม่นกุ้ง บ่แม่นกุ้งอันนั้นบ่
เหรอก็ไม่รู้
กุ้ง กุ้งทะเลเด้ ไม่ใช่กุ้งนั่นนะ กุ้งแม่น้ำนะ
เออกุ้งทะเล
อืม กุ้งทะเล
ปิดฝา
ปิดฝาไว้ก่อนครับ ให้กุ้งมันสุกก่อน
เดี๋ยว
เตรียมเครื่อง เตรียมเครื่องมาอันนั้นได้ก่อน
ไม่มีนะ น้ำมันหอยกับชูรสใช่ไหม
เครื่องปรุง อ๋อ น้ำมันหอยกับชูรส
ก็มะนาวกับ
จ้ะ
มะนาวทีหลัง
จ้ะ ครับผม
โอ้
โอ้โห
ปรุงเข้าสุกเลย
สีสันแม่ก็มาปรุงรสครับพี่น้อง
ชิมมาก่อนเบิ่งสิใส่หยังแหน่
อ๋อ ชิมดู แม่ก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึงครับ
เพิ่มความกลมกล่อม
เพื่อความกลมกล่อม
ใส่เลย
ใส่ ผักครับ หอม กับผักชี
ชูรสนิดนึง
ชูรสนิดหน่อยครับ
ปิดไฟ
ปิดไฟครับ บีบบักนาว ตามความชอบด้วยครับ มักส้มก็ใส่หลาย มักเปรี้ยวก็ใส่หลายครับ เอาพอดีพอดีเนาะพี่น้อง
อ่า
อื้อหือ น้ำลายแตกครับ
โอเค ใส่กุ้งกุ้งกุ้ง
โอ้โห ชิมดูอีกรอบนึง ว่ามันเป็นยังไง เป็นไงเฮ้ย
โอเค
โอเคครับ
ปรุงแล้ว
สุดยอด ไหน ตัวกุ้ง
อื
กุ้งใหญ่ๆครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ นี่แหละครับต้มยำกุ้งสูตรแม่มะลินะครับ ลองไปเฮ็ดกินเมืองนะครับ ขอบคุณครับ